อ๋อ รูปที่พี่เอาขึ้นน่ะเหรอ อุ้ยแบตโทรศัพท์ไม่ขึ้นน่ะ มอเท่ากับแมวอ้วน ใช่อ้วนดี มันอ้วนหนูชอบแมวแต่ส่วนมากแมวก็จะอ้วนทุกตัวนะถ้าใครเลี้ยงแมวอะถ้าเลี้ยงแบบตั้งใจที่จะเลี้ยงจริงๆมันก็อ้วนทุกคนที่เลี้ยงนะ ไม่เหมือนหมาหนูอะ พวกพี่น่าจะไม่เคยเห็นอะหมาหนูมันเลือกอาหารแบบเลือกกับข้าวมาก กินอะไรก็ยากหัวอาหารเปลี่ยนไปสี่ห้ายี่ห้อยังไม่กินเลยตอนเนี้ยหนูก็เลยงงสรุปมันกินอะไรวะสรุปมันกินอะไรเนี่ย มันชอบกินข้าวกับตับ ตับต้มอ่ะต้มตับ ต้มไก่อะไรเงี้ย ถ้ากิน นอนก็อ้วนหมด แมวมันอ้วนค่ะแมวมันไม่ค่อยเลือกอาหารเหมือนหมา หนูเลี้ยงปอมปอมอ่ะมันเลือกอาหารอ่ะมันกินยากมากเลย แต่ว่าตัวเมียกินง่ายแต่ตัวผู้อ่ะกินยาก มันไม่ค่อยกิน อะไรแบบง่ายๆอ่ะถ้ามันจะกินมันต้องกินแบบพิถีพิถัน อะไรของมันก็ไม่รู้โอ๊ยเลี้ยงยากมาก เอาข้าวแบบทำข้าวกินบางทีทำโคตรอร่อยนะแต่นางไม่กิน โอ้ยที่ชาร์จแบตไม่เข้าจริงๆด้วย ก็ว่าอยู่ทำไมมันไม่ขึ้น โอ้ยที่ชาร์จแบต iPhone ไม่เข้า สวัสดีค่ะเห็นไหม มันพังอะ ที่ชาร์จแบตไม่เข้าแล้ว หนูว่ามันต้องดับอีกแน่นอนถ้ามันเป็นแบบเนี้ย ดูทรงอะน่าจะดับ เพราะแบตที่ชาร์จแบต มันจะพังอะ iPhone ใครชอบเป็นบ้างอะ ดีนะที่ของหนูที่ตัวไลฟ์อยู่นี่ไม่ได้เปลี่ยนสายชาร์จเลยแต่ไอตัวเนี้ยเปลี่ยนสายชาร์จอย่างกับ เปลี่ยนอะไรเลยอย่างกับเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยมั้งเนี่ย โหดเกิน พี่ชามาสวัสดีครับ แป๊บนึงนะ ถ้าดับอีกนี่หนูจะไม่เปิดเพลงแล้วนะ ถ้ามันดับอีก หนูกลัวมันดับจังเลยอ่ะที่ชาร์จแบตไม่มีอ่ะ สายชาร์จไม่เข้าอ่ะ ถ้ามันดับอีกรอบนี้หนูจะนั่งคุยกับพวกพี่แล้วนะ หนูจะไม่อันนี้ละ เอามันเชื่อมอยู่นี่นะ สวัสดีค่ะ หนูจะนั่งคุยนั่งละเปลี่ยนสายใหม่ ว่าจะไปซื้ออยู่ค่ะลงไลฟ์ก่อน ออกไปข้างนอกเดี๋ยวซื้อ